เมื่อนำซากไม้โบราณ หก กรัมมาวัด ปริมาณรังสีปรากฏว่า มีรังกัมมันตภาพเท่ากับนะครับ ไม้ที่มีชีวิต สอง กรัม แสดงว่าซากไม้มีอายุเท่าไหร่นะครับ ก็คือข้อนี้นะครับมันจะทำได้ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบที่ แรกก่อนก็คือผมจะทำให้ดูคือแบบไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เราจะใช้อัตราส่วนเปรียบเทียบเอา แล้วก็แบบใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ซึ่งมันจะมี เครื่อง เครื่องมือตรงนี้เพราะว่า มันจะเป็นทศนิยมที่ตำแหน่งเยอะมากนะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ แล้วบางทีโจทย์เขาก็ต้องให้ ค่าล็อกมานะครับ ไม่งั้นเราก็จะทำไม่ได้นะครับ โอเค ดูแบบแรกก่อนนะครับ โจทย์เขาบอกว่า ไม้โบราณนะครับ ก็คือไม้โบราณคือด้านตรงนี้นะครับ กับไม้มีชีวิตนะครับ เปรียบเทียบกัน คราวนี้ครับ เรามาดูครับ เราก็ต้องมานึกภาพดูนะครับว่า ตรงนี้ไม้ที่มีชีวิตครับ มีอยู่ สอง กรัมครับ นะเป็นลักษณะนี้นะ สอง กรัม เปรียบเทียบกับอะไรครับ ไม้ที่ นะครับ เป็นซากโบราณนะครับ ก็คือ เท่าไหร่ครับ หก กรัมใช่ไหมครับ สองตัวนี้เป็นไงครับ มันแผ่รังสีออกมาเท่ากันนะ นะ วาดออกมานะ ให้มันประมาณเท่ากันนะครับ โอเค แผ่รังสีออกมาเท่ากันครับ แสดงว่าเป็นไงครับ เจ้าตัวไม้โบราณครับ ตัวนี้ก็คือไม้โบราณนะครับ เปรียบเทียบ เรานึกภาพตามนะครับ ก็คือเราต้องเปรียบเทียบกับวัตถุที่ปริมาณเท่ากันใช่ไหมครับ ตัวนี้คือ สอง กรัมของไม้โบราณนะ เราให้อย่างนี้ครับ ให้รังสีที่ เจ้าตัวไม้มีชีวิตนะครับ แผ่ออกมาครับ ให้เป็น เอ ศูนย์ ครับ เพราะฉะนั้น ไม้โบราณครับ ในปริมาณเท่ากันคือ สอง กรัมใช่ไหมครับ มันจะแผ่รังสีออกมาก็คือเท่าไหร่ครับ เอ ศูนย์ ส่วนได้เลยครับ สาม อันนี้ทันไหมครับ นะ ก็คือ มันจะแผ่รังสีออกมาแค่ เอ ศูนย์ ส่วนได้สามนั่นเองนะครับ อืม แบบนี้นะครับ เรื่องการเปรียบเทียบพวกนี้นะครับ นักเรียนต้องไปค่อยๆนึกในใจด้วยตัวเองนะครับ โอเค คราวนี้มา แทนค่าไปในสูตรนะครับ n เท่ากับ n ศูนย์ ส่วนด้วย สอง ยกกำลัง t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่ แบบนี้นะครับ คราวนี้ครับ เจ้าตัว กำลังสีเริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็คืออะไรนั่นเอง เป็น a ศูนย์ ใช่ไหมครับ ส่วนกำลังสีสุดท้ายใช่ไหมครับ ที่เราวัดก็คือสุดท้ายเราวัดอะไรครับ เราวัดซากไม้ใช่ไหมครับ ซึ่งซากไม้นะครับ สอง กรัมก็มีรังสี เอ ศูนย์ ส่วนด้วย สาม นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ มันก็จะได้ตัดกันไปนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือ หนึ่งส่วนสาม จะเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย สอง นะครับ t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่นะครับ คราวนี้ครับ ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งส่วนสาม ครับ เราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ขอลบนะพื้นที่ด้านซ้ายออกไปก่อนนะครับ เพื่อจะทำต่อนะครับ มันมีอะไรบ้างครับที่เราต้องมาเปรียบเทียบกันนะฮะ แบ่งออกมาเป็นสามส่วนแล้วกันนะครับ ก็คือ หนึ่งส่วนสามนี่จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็คือหนึ่งส่วนสองนี่ก็คือหนึ่งส่วนอะไรครับ สี่ใช่ไหมครับ ถ้าบอกว่าค่านะครับ n ส่วนด้วย n ศูนย์นะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับ แสดงว่าตัวนี้ก็คือเป็นสองยกกำลังสองใช่ไหมครับ แสดงว่าผ่านครึ่งชีวิตนะครับ มาแล้วสองครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งส่วนสองเป็นไงครับ ก็คืออ่ะเขียนให้เหมือนกันนะครับ n เท่ากับส่วน n ศูนย์เท่ากับอะไรครับ หนึ่งส่วนสอง เพราะนั้นก็คือสองยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะนั้นผ่านครึ่งชีวิตมาแล้วหนึ่งครั้งครับ ซึ่งผ่านครึ่งชีวิตมาหนึ่งครั้งก็คืออายุก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ปีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านมาแล้วสองครั้งเป็นไงครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า n นะครับ ส่วนด้วย n ศูนย์เนี่ยนะ เท่ากับหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ มันจะอยู่ระหว่างอะไรครับ อายุของมันนะครับ อืม อายุที่ในข้อนี้ที่เราต้องการทราบใช่ไหมครับ จะเป็นยังไงครับ จะต้องมากกว่าอะไรครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ แต่ก็น้อยกว่าอะไรครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ปีนะครับ อันนี้คือถ้าไม่มีเครื่องเลขเราก็ตอบได้คร่าวๆแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าโจทย์เขาไม่ให้ค่าล็อกมานะครับ เขาก็จะให้เราตอบอยู่ในนะครับ รูปแบบแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ เราก็ใช้ความนะครับถนัดทางด้านคณิตศาสตร์ของเราเปรียบเทียบแบบนี้ แต่คราวนี้ครับ ลองมาดูอีกแบบหนึ่งครับ แบบนี้ก็คือเป็นแบบที่ มีเครื่องคิดเลขนะครับอ่าจะเป็นยังไง นะครับ คราวนี้เครื่องคิดเลขมีบทบาทแล้วนะครับ อืมแบบนี้นะครับ จากสมการเมื่อกี้นะครับถ้าผมว่ารีดูไปนะครับเราจะเราจะทราบว่า เจ้าตัว สมการของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะได้ตัวนี้ครับ n ส่วนด้วย n ศูนย์นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนที่สามนะครับจำได้ไหมครับเท่ากับอะไรครับ หนึ่งส่วนด้วยสองนะฮะ t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็จัดรูปใหม่นะครับก็คือหนึ่งส่วนสามนะครับเท่ากับอะไรครับ หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่ เพื่อที่จะหาค่าต่อได้ใช่ไหมครับเราก็ต้อง take log เข้าไปนะครับก็คือเป็น log หนึ่งส่วนสาม เท่ากับ log หนึ่งส่วนสอง ยกกำลัง t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่นะครับ คราวนี้เป็นไงต่อ เราก็เกิดการอาการนะครับเตะ t เล็กส่วน t ใหญ่มาด้านหน้านะครับ log เศษหนึ่งส่วนสองอันนี้คือ log หนึ่งส่วนสามนะครับ ทำต่อครับ ก็คือ log หนึ่งส่วนสามก็คือ log หนึ่งลบด้วย log อะไรครับ สามเท่ากับอะไรครับ t เล็กนะส่วนด้วย t ใหญ่คืออะไรครับห้า เจ็ด สาม ศูนย์ใช่ไหมครับโอเค ด้านนี้ก็เป็นครับ log หนึ่งลบด้วย log อะไรครับ สองนะครับโอเคแบบนี้ คราวนี้ก็มา ย้ายข้างสมการก่อนก็ได้นะครับ เพราะนั้น t นะครับก็คือเวลานะครับ ของ ซากไม้ของเราเนี่ยเองนะครับก็คือห้า เจ็ด สาม ศูนย์นะครับ คูณกับอะไรนะครับนะ ก็เอามาคูณกับด้านนี้นะครับล็อกหนึ่งลบด้วย ล็อกสามนะครับ หารอะไรนะครับหารด้วย ล็อก หนึ่งนะครับ ล็อกหนึ่ง ล็อกหนึ่งลบล็อกอะไรครับ ล็อกสองอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเคตรงนี้นะครับ ล็อกหนึ่งนะฮะคืออะไรนะครับ ล็อกหนึ่งมันก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เป็นการถามนะครับถามว่าอะไรเอ่ยนะฮะ สิบยกกำลังอะไรเอ่ยจะได้เท่ากับหนึ่งก็คือยกกำลังศูนย์นะครับนะฮะ อันนี้ทบทวนให้นะครับเพราะนั้นก็กลายเป็น ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ คูณกับ log สามนะครับ แล้วหารด้วย log สองนะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับนะครับ เวลานะครับ อายุของเจ้าตัวไม้ของเรานะครับ จะมีค่าเท่ากับ เก้าพันแปดสิบสอง ปีนะครับ โอเค นี่คือคำตอบครับ